จุดมุ่งหมายของ NRF เนี่ยนะครับก็คือทำยังไงให้เราเปลี่ยนแปลงระบบอาหาร นะครับเนื่องจากระบบอาหารเนี่ยมันมีส่วนในการปล่อยคาร์บอนถึง 40% ในแต่ละปีของทั้งโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแปลงระบบอาหาร ทีนี้เชื่อไหมว่าตัวต้นกัญชงเนี่ยนะสามารถที่จะดูดคาร์บอนจากอากาศแล้วฝังลงดินเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงกว่าไม้ยืนต้นเนี่ยถึง 4 เท่านะครับไปฟังผู้นำทั่วโลกเนี่ยเขาพูดกันว่าการที่จะหยุดยั้งเรื่องของ climate change เนี่ยต้องปลูกต้นไม้ แม้กระทั่ง World Economic Forum เองเขามีโครงการเนี่ยปลูกล้านล้านต้น แต่ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าไอ้ต้นกัญชงนี้นะมีประสิทธิภาพในการดูดคาร์บอนจากอากาศแล้วก็ฝังลงดินเนี่ยถึง 4 เท่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปปลูกล้านล้านต้นก็ได้นะครับก็มาปลูกกัญชงกัน อันที่ 2 ก็คือผมมองว่ามันสามารถที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ให้กับเกษตรกร นะครับเรามีพี่น้องเกษตรกรเราทั้ง 14 ล้านคนที่ตกอยู่ในฐานะ ลำบาก นะครับแล้วติดภาระหนี้ต้องถัวเฉลี่ยคนเรือนหนึ่งประมาณ 10,000 เหรียญหรือ 300,000 กว่าบาท การที่เขาสามารถจะปลูก พืชที่ทำให้เขากำไรแล้วข้อสำคัญนี้นะ 1 ใช้น้ำน้อยนะครับต้นกัญชงเองเนี่ยใช้น้ำน้อยกว่าต้นอื่นๆ ถึงประมาณ 3-4 เท่า อันที่2เนี่ยด้วยธรรมชาติของมันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆขนุนนะครับแมลงไม่ค่อยตอมเท่าไหร่ และนั่นก็ประหยัดละเรื่องของเคมีใช่ไหมครับเรื่องของปุ๋ย แต่จากทั้งหมดนะครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือตัวสิ่งที่ผมมองเนี่ยคืออุตสาหกรรมกัญชง ผมไม่ได้พูดถึง CBD นะ ผมหมายถึงว่าสินค้าที่เราสามารถผลิตได้จากตัวใยกับตัวต้นกัญชง อันที่1นะครับ อันที่2เนี่ยไอตัวเมล็ดกัญชงและน้ำมันที่สามารถสกัดมาจากตัวเมล็ดกัญชงเนี่ยนะครับเป็น superfood คนเขากินกันทั่วโลกเลย เอาแค่นมกัญชง ผมผลิตนมถั่วเหลืองอยู่นะครับ นมที่มาจากกัญชงนะ ในแง่ของโภชนาการดีกว่านมถั่วเหลือง ดีกว่านม almond milk ด้วย เรามีการ swap หุ้นนะครับ น่าสนใจพอสมควร แล้ว บริษัทนี้เองก็ศึกษาเรื่องกัญชงมาได้ประมาณ 2-3 ปีนะครับ บริษัทนี้ชื่อ GTH นะครับ ก็ตอนนี้เราทำดีล swap หุ้น 49% ของบริษัทนี้นะครับ นอกเหนือจากตรงนั้นนะครับ คือเราเองเนี่ยก็กำลังจะสร้างแพลตฟอร์มเพื่อในการผลิตแล้วก็สกัดให้มันมีสินค้าที่เกิดขึ้นจากตัวต้นกัญชงได้นะครับ เราก็มองว่า ตลาดของเราน่าจะเป็นตลาดเมืองไทยแล้วก็ตลาดส่งออกครับ มันต้อง execute ก่อนนะครับ มันต้องมีการปลูกก่อนใช่ไหมครับ แล้วการปลูกเนี่ยเราผมว่าหัวใจอยู่ตรงนี้ การปลูกให้มันได้แบบ economy of scale คือในปริมาณที่ใหญ่ อันที่สองเนี่ย ผลผลิตต่อไร่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาได้เท่าไหร่นะครับ ต้นทุนในการที่เราจะเก็บเกี่ยวและสกัดมันออกมานะครับมันจะได้เหมือนเมืองนอกไหมที่มันเป็นแบบสเกลขนาดใหญ่ เพราะว่าถ้าสมมตินะทำสเกลขนาดเล็กเนี่ย มันไม่ work ไง มันจะกลายเป็นสินค้าราคาแพง ตอนที่เรามองเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะทำได้ เพราะเทคโนโลยีมีอยู่แล้ว จริง ๆ กัญชงไม่ต่างอะไรกับ plant-based เลยนะครับต้นน้ำมาถึงกลางน้ำนะครับเน้นการผลิตกลางน้ำแล้วไป partner กับแบรนด์ขนาดใหญ่ เพื่อทำให้ volume มันใหญ่นะครับสุดท้ายไปทางก็คือเป้าหมายของเราคือทำยังไงให้เรามีสินค้าที่ราคาเหมาะสม แล้วก็ราคาแล้วไม่แพงนะครับให้กับผู้บริโภคนะครับ